สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับ game Plants vs Zombie นะครับ ตอนนี้เราอยู่มาที่ด่าน เราอยู่กันที่ด่าน Rooftop นะ เป็นด่านสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งรู้สึกว่าด่านนี้เนี่ย ไอ้ Plants ธรรมดาเนี่ยมันจะยิงติดหลังคาบ้านนะ ต้องใช้พวกปลาแทนนะครับ พวกปลากระหล่ำปีปลาอะไรนะข้าวโพดแบบเนี้ย แต่ตอนนี้เรามีแค่ตัวปลาตัวเดียวก็คือกระหล่ำเนาะ แล้วหลังๆมันจะยากขึ้นด้วยทุกคน ดังนั้นเนี่ย ต้องมาให้กำลังใจกันด้วยนะ ผมเอาเซตนี้แล้วกัน อ๋อไม่มีกระถางให้เหรอ นึกว่าเราต้องหากระถางเอง เริ่มแล้วนะทุกคน มาลุย ก็ผมขอปรับเป็น 1.5 นะครับ ความเร็ว มันก็จะเร็วกว่าปกติ 1.5 เนาะ zombie ตัวแรกมาแล้ว คือถ้าแถวแรกเนี่ยมันยังพอยิงไปในระนาบเดียวกันได้ไง แต่พอหลังๆแล้วเนี่ย มันจะยิงติดหลังคาแล้วครับ zombie มันปีนมาบนหลังคา ตอนแรกยิงกันอยู่ที่สนามหญ้าข้างหน้านะ แล้วหลังคาก็แบบอย่างทนนะทุกคน หลังคาใหญ่มากดูดิ zombie แบบ <laughs> เหยียบอยู่บนแผ่นหนึ่งได้เลยเห็นไหม หนึ่งแผ่นต่อหนึ่งช่องครับ ด่านนี้มีเวฟเดียวนะ แต่เวฟเดียวฉันก็สู้ได้บอกเลย เฮ้ยอันล่างอันล่าง อันล่างกันไว้ก่อน มันใส่หมวกมาด้วย zombie หัวกลวยนะครับ ใส่หมวกมาแบบนี้ มันก็จะมีความถึกนิดนึง มา เอากระหล่ำไปอีกต้นหนึ่ง เฮ้ยอันกลาง อันกลาง อันกลางไม่มีตัวกันน่ะ ไม่มีตัวยิงด้วย เอากระหล่ำไปปาก่อนแล้วกัน แล้วก็เอาน้ำเต้าถูกเฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ เฮ้ย มันมีตัว ลืมเลยอ่ะ เฮ้ย ปกติถ้ามันมีตัวที่โรยตัวมาจากด้านบนเนี่ย มันจะมีผักอะไรสักอย่างนะที่มันกางมุ้งอ่ะ มันกางใบออกมากัน กระหล่ำปะเอ้ย ไม่กระหล่ำ ผักกาดแก้ว น่าจะประมาณนั้น เดี๋ยวดูดิ มันไม่แน่ใจว่าจะมาด่านไหนนะทุกคน ใกล้จะเวฟสุดท้ายแล้วครับ คือ จำได้ว่าสมัยที่ผมเล่นใหม่ๆอะ ช่วงนั้นก็คือแบบเลือกตัวไม่ค่อยจะถูกเลยว่าจะเอาตัวไหนมาดีมาอีกแล้วเนี่ยมันจะเอากระหล่ำไปอีกแล้ว โหแล้วกว่าจะเรียกได้แต่ละตัว เนี่ยผมอยากได้แครอทอะที่มันไม่แครอทข้าวโพดอะที่มันปาแล้ว zombie stun อะ แบบนั้นน่าจะดี อันนี้มันไม่ stun ไงอันนี้มันปาแบบ damage ธรรมดาเหมือนกับต้นถั่วที่ยิงข้างหน้า เฮ้ยหมดแล้วเหรอ ได้กระถางเพิ่ม1ใบ แสดงว่าเราสามารถเอากระถางไปวางเพิ่มได้ใช่ไหม Let your pen on the roof มีอะไรอีกอะ มีปลดล็อกเหรอ9สล็อต20,000โอ้ตอนนี้มี 8,000 <laughs> เอาคาดไหม ไม่ต้องก็ได้นะเดี๋ยวสะสมไปเรื่อยๆก็ได้ มันมีด่านพิเศษอีกไหมอะ หรือไว้เดี๋ยวเล่นด่าน rooftop ให้จบก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับ มาด่านที่2ของบน rooftop เอากระถางเพิ่มก่อน เราน่าจะต้องวางกระถางคือถ้ากระถางที่มันไม่มีต้นไม้แล้วไอ้ตัวโรยตัวมันลงมามันก็เอากระถางไปด้วยแล้วก็วางต้นไม้ไม่ได้ ถูกไหม น่าจะถูก เพราะฉะนั้นเราต้องเอากระถางกลับไปด้วยครับ เฮ้ยเอาดอกไม้ดีกว่าป่ะดอกไม้อันนี้150จะได้ผลิตดอกไม้ได้เยอะขึ้นครับ ลดไปแถวนึง มันเอากระถางออกไปแถวนึงอ่ะ งั้นเรา วางดอกทานตะวันเพื่อเรียกพลังงานกันก่อนดีกว่านะ ด่านนี้มี2เวฟครับ ค่อยๆกระเตื้องมา นี่3ที4ทีป่ะ5ทีเหรอ อุ๊ยกดผิด จะไปกดเก็บไอ้นั่นแล้วมันไปโดนปุ่มข้างบนน่ะไอ้ตรงที่มันเป็นรูป โพเตโต้ข้างบนเห็นไหม วอลนัทเหรอ น่ะอีกเลย แล้วมันชอบไปล่วงตรงนั้นด้วยนะ ขัดอารมณ์แบบกำลังนับอยู่เมื่อกี้สรุปโดนกี่ที5หรือ6ที6ทีเหรอ เฮ้ย6หรือ7นะ เฮ้ยหรือว่าเราต้องวางกระถางไว้ข้างหน้า จะได้แบบ กันมันด้วยนะ เอาไอ้ตรงนั้นเอาอะไรดีหรือจะเอาน้ำเต้าหน้าบึ้งไปก่อนแล้วกันกระโดดทับมัน ฟักใช่ไหมฟักหน้าบึ้งหรือน้ำเต้าหน้าบึ้ง นี่ ดอกไม้2หัวครับ มาอีกแล้วหัวกลวย มันจะใกล้แล้วน่า เฮ้ยมีตัวกระโดดด้วยเหรอ เอาดอกไม้ตั้งไว้ก่อนไหมแล้วเดี๋ยวเอาน้ำเต้า มันต้องกระโดดมาตรงเนี้ย มันจะข้ามอันแรกไปก่อนไง กระโดดทับเลยปุ่มนั่นแหละเรียบร้อย จัดการแบบง่ายๆ แต่ถ้ามันมีข้าวโพดอะบางทีไอ้ข้าวโพดมันก็ปาแล้วมันก็สตันใช่ป่ะบางทีมันก็ไม่สตันแต่บางทีมันก็สตัน บอกไม่ถูกเหมือนกันมันแรนดอมมาอีกแล้ว น้ำเต้าน้ำเต้า มาดีมาต้องใช้วิธีนี้ครับ ทับมันนั่นแหละแม่ เอ๊ะมันวางไปข้างหน้าได้ไหมกระถางอะ วางสุดจอเลยได้ไหม เวฟแรกครับ โอ้ยได้เหรอโอเค รู้อย่างนี้วาง ไอ้กระถางแล้วก็วอลนัทไว้ข้างหน้าดีกว่าเนาะ เฮ้ย มันเอากระถางไปหนึ่งใบ เอาไปแล้วก็วางใหม่ได้ หัวกระป๋องครับ หัวกระป๋องนี้เอาไว้นั่นทับได้ไหมไม่ได้อะ ใส่ฟักทองให้หน่อยแล้วกัน ฟักทองเขาเรียกว่าอะไรนะฟักทอง armor pumpkin armor เหมือนชุดเกราะ โอเค wave แรกผ่านไปครับเหลือ wave ที่2ซึ่งมันก็กำลังเข้ามาใกล้ มากขึ้นทุกทีทุกทีแล้วนะ ผมจะชนะมันได้หรือเปล่าอุ้ยเนี่ย พลังงานแสงอาทิตย์มันลงมาตรงไอ้วอลนัทอะเห็นปะตรงข้างๆพลั่วครับ มันก็เลย เข้าสู่หน้าเมนูเฉยเลย เอายังเอายัง มาแล้วตัวนี้ นี่กระโดดข้ามมาเลย แต่ไอตัวกระโดดมันไม่น่ากลัวไงมันเลือดมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น จริงๆเราควรวางกระถางไว้หน้าแรกนะ <laughs> เช่นกระโดดตรงนี้อีก มา มันกระโดดมาก็เจอน้ำเต้าหน้าบึ้งอยู่ดี ปุ้มเรียบร้อย อ๋อโอเคมันไม่ได้เอากระถางไปด้วยนะครับถ้าสมมติว่า มันมีไอ้ plant อยู่บนกระถางมันก็จะเอา plant ไปก่อน โอเคนึกว่าไปทั้งกระถางเลย มาแล้ว wave สุดท้าย wave สุดท้ายสำหรับด่านนี้ ใจพร้อมกายพร้อมเราทำได้ลุย เฮ้ย เอาที่มาเอาก็เอาไป เฮ้ยไม่ยากไม่ยากพอได้อยู่ครับ ด่านนี้ดอกอะไรอ่ะ ต้นข้าวโพดปะ ถ้าได้ต้นข้าวโพดคือฟินเลยนะเพราะว่าชอบใช้มาก เดี๋ยวคลิปนี้จะเอ้ยข้าวโพดจริงด้วยทุกคน โอเคดันเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบไปที่เท่านี้ก่อนนะเล่น2ด่านครับ ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ